Girl, you so fine, wanna make you mine, but you always fucking lying. You be wasting all my time like you's a fucking thot, but I'm still a
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะครับวันนี้กับผม PP สล็อตวันนี้เราจะมาเล่นสล็อต Phoenix Rises นะครับผมของค่าย PG นะครับผมโอเค มาเริ่มมาเลยหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราแตกไปเท่าไหร่วะ 5,000 ป่ะ5,300นะถ้าจะไม่ผิดนะมาคลิปนี้เราต้องได้ครับผมมาลุยกันเลยก่อนนี้ก็เปิดเทอร์โบครับ ไปเบรกที่50 80 รอบลุยครับ เหมือนเดิมนะครับอาจจะพูดน้อยหน่อยเพราะว่า ร้อนในยังไม่หายดีครับเจ็บ มาเหลือเกิน นะครับ ไปครับไป เก็บงอแงนิดนึงไม่เป็นไรแต่ไปต่อได้ก็ยังดี ไปครับ ลากยาว ยาวไป ยาวไป นั่นแหละนั่นแหละ และนั่น ไปครับ ไป เฮ้ยเว็บงอแงอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย โอเคเยี่ยม เยี่ยม อันนี้ขาดทุนนะขาดทุนอยู่ เพราะนั้นฟรีปินมาหน่อย ได้โปรดโอ้ย ไปต่อครับ ไปครับ แล้วมาอีก4หลอไปต่อ ไข่มาเยอะหน่อยไข่เฮ้ยโอ้โห800โอเค เยี่ยม เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดมะพร้าวเผา ต่อครับ อุ้ย free spin 12 รอบเพิ่มตัวคูณบวก3ไป เริ่มมาที่คูณ3ครับคูณ6ครับ ยังไงคูณ9ไปแล้วอุ้ยเรียบร้อย 6,500 6,500 6,500ไปต่อเลย ยาว ตัวนี้มันดีตัวนี้มันดีตัวนี้มันดี เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร คูณ15ไปแล้ว จะได้ครับคูณ18ครับ210คูณ21ไม่มา คูณ24ไม่มาอีก คูณ27คูณ30แล้วมาหน่อย นั่นแหละ คูณ33คูณ36โอ้โหแค่นั้นเนี่ย450ครับ ได้มา 8,300 8,300 นะทุกคนพอ โคตรจะกำไรนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใช่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แต่ก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครอยากเล่นลิงก์ใต้ล่างเลยนะครับผมแต่ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับผมก็มีแต่เสีย แล้วก็สำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมดูความบันเทิงนะครับผมไปเล่นตามกันนะครับผมโอเค